ครับสวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับวันนี้มารีวิวเป็นคอนโดนะครับสวยๆเลยทำเลดีมากๆเลยนะครับอยู่รามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบหกคอนโดอัสสกาญซิตี้นะครับ หน้าปากซอยเนี่ยมีสถานีรถไฟฟ้านะครับสายสีส้มก็ใกล้ได้ใช้บริการแล้วนะครับประมาณอีกปีกว่า นี่นะครับ ตึกสิบแปดนะครับชั้นสามตึกนี้เลยไปไปชมกันครับ อันนี้เป็นถนนภายในโครงการนะครับก็เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้ฝั่งนี้เป็นที่จอดรถนะครับ ตึกที่ผมนำเสนอเนี่ยคอนโดห้องที่จะนำเสนอนะครับอยู่ตึกสิบแปดเข้ามาจากถนนรามคำแหงเข้ามาถึงตัวตึกเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับแล้วก็ด้านหน้ามีสถานีรถไฟฟ้านะครับสายสีส้มสถานีรามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับเห็นสถานีไหมครับ แล้วก็ตลาดนะครับตลาดที่ใกล้ที่สุดก็เดินออกไปหน้าปากซอยเลี้ยวขวานะครับ ตลาดหน้าหมู่บ้านรินทองประมาณแปดร้อยเมตรนะครับใกล้อะไรอีกครับตรงนี้ใกล้ตลาดมีนประมาณห้ากิโลแล้วก็สำหรับท่านที่ทำงานในนิคมบางชันนะครับก็ประมาณสี่กิโล โลตัสบิ๊กซีประมาณกิโลครึ่งนะครับ สวยๆทำเลดีมากๆนะครับตรงนี้ คอนโดอัสสกาญซิตี้นะครับรามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบหก ไปไปชมภายในห้องกันครับ ระบบรักษาความปลอดภัยก็มีคีย์การ์ดนะครับ นี่มีคีย์การ์ด นี่เลยนะครับห้องที่จะนำเสนอนะครับขึ้นลิฟต์มาเนี่ยเดินเลี้ยวขวาไปนิดนึงก็ถึงห้องแล้วนะครับตรงฝั่งนี้ก็จะเป็น บันไดทางขึ้นลงนะครับบันไดทางขึ้นลงก็กว้างอยู่นะครับนี่ คอนโดอัสสกาญซิตี้นะครับรามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบหก เข้าซอยมานิดเดียวนะครับประมาณเจ็ดร้อยเมตรเดินได้นะครับหน้าปากซอยก็มีสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับก็ ใกล้ได้ใช้บริการแล้วนะครับอีกประมาณปีกว่า นี่นะครับของเราเป็นห้องมุมนะครับห้องที่จะนำเสนอเป็นห้องมุม เนื้อที่ ยี่สิบสามจุดห้า ตารางเมตรนะครับ ประตูเปลี่ยนให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลูกบิด ไม่มีนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นดิจิตอลแบบนี้แล้วนะครับนี่ ห้องอื่นก็ยังเป็นลูกบิดอยู่นะครับแต่ห้องนี้พิเศษนะครับเจ้าของเปลี่ยนเป็นดิจิตอลให้แล้วนะครับ พื้นก็เป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่นะครับหกสิบคูณหกสิบ เซนแล้วก็มีชุด built-in ไว้ให้เรียบร้อยเลยทั้งตู้เสื้อผ้าทั้งเคาน์เตอร์ทำครัวนะครับ นี่ฝ้าเป็นฝ้าฉับเรียบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับที่ built-in ไว้ตู้เสื้อผ้าตู้เครื่องแป้งนะครับ สวยๆเลยนะครับอัสสกาญซิตี้นะครับรามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ทำ built-in เคาน์เตอร์ไว้ให้นะครับมีซิงค์สเตนเลส ให้เรียบร้อยแล้วก็มีตู้แขวนให้ด้วยนะครับนี่ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะอยู่โซนด้านหลัง นี่แบบนี้นะครับ โอเค หันหลังกลับมานิดนึงนะครับมาดู ภายในห้องอีกมุมหนึ่งนะครับจาก ห้องน้ำนะครับ นี่แบบนี้ก็ กว้างอยู่นะครับ ยี่สิบสามจุดห้า ตารางเมตรนะครับ อัสสกาญซิตี้รามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบหกครับด้านหลังเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งนะครับเปิดหน้าต่างออกไปก็ลมเข้าเย็นๆนะครับนี่แบบนี้นะครับ ก็สำหรับท่านใดสนใจนะครับก็ แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ at home สี่ at sign home บ้านแล้วก็เลขสี่หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคอนโดสวยๆทำเลดีห้องนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย